จิตใจที่สดใสอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง เพราะสุขภาพที่ดี คือสุขภาวะที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา ปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี เพื่อชีวิตที่มีความสุขกับรายการ สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไร ฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี เพราะฉันได้ลองเรียนรู้ว่ามันมีแต่ความจริงใจให้แก่กัน พึ่งพากันด้วยความอุ่นใจ คอยดูแลและห่วงใยให้แรงใจ ยามทุกข์มาเยือน บทเพลงรักที่ขับขานที่สดใสช่างอ่อนหวานเป็นสุขใจให้ฝันทุกสิ่งดูสวยงามและมันก็เป็นนิยามให้จดให้จำความรัก รักที่ฉันเคยเรียนรู้ไม่เป็นอย่างนั้นรักที่ฉันมองตรงข้ามกันไปเพราะว่าฉันมีความรักที่มีเพียงแต่หลอกลวงเรื่อยมาทำให้เจ็บจนวันนี้ไม่เคยหวังดีไม่เคยเห็นใจบทเรียนนี้เป็นบทเรียนมันปวดร้าวที่ปวดใจมันตอกย้ำย้ำเตือนไว้ให้เจ็บช้ำให้เจ็บและฝังจำและมันก็เป็นนิยามให้จดให้จำความรัก
บั่นทอนหัวใจ
ล่องลอยไปในความ
เห็นสิ่งที่โหดร้ายต้องมาเสียใจ
ดันในทุกคืนวัน
ต้องมีน้ำตา
สว่าง
บทเรียนนี้
เป็นบทเรียน
มันปวดร้าว
ที่ปวดใจ
มันตอกย้ำ
ย้ำเตือนไว้
ให้เจ็บช้ำ
ให้เจ็บและฝังจำ
และมันก็เป็นนิยามที่อยู่ใใจ บทเพลงรักฉันมีรักที่ขัดขันที่สดใสฉันอ่อนหวานเป็นสุขใจให้ฝันทุกสิ่งดูสวยงามและมันก็เป็นนิยาม ที่อยู่ในคำว่ารัก นานีนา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  นานีนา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 
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน ทางสวท.Suphanburi FM 102.25 MHz นะคะ วันนี้แพรสโรชางาสงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ กับรายการของเราที่จะมีการนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมให้คนมีสุขภาวะที่ดี รวมไปถึงมาตรการ ระบบการดูแลรักษาเมื่อเจ็บป่วย และความรู้ในเรื่องของโรคต่างๆซึ่งก็เรียกได้ว่ามีมากมายหลากหลายประเด็นทีเดียวเลยนะคะ ที่ทางรายการจะได้นำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้หยิบยกมานำเสนอให้แก่คุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ค่ะทางรายการจะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับยาแคปซูลและอาหารเสริมวิตามินบีรวม โดยเราก็มีแขกรับเชิญที่จะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันในประเด็นดังกล่าวนี้ด้วย แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักฟังผลงานเพลงเพราะๆกันสักครู่กลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาและผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้นช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจ พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำ ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำจริงใจทุกครั้งแต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้นช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนทางสวท.สุพรรณบุรี FM 102.25 MHz กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามที่ติดค้างกับคุณผู้ฟังเอาไว้ในช่วงที่แล้วที่แพรได้เกริ่นนำไปว่า ในวันนี้ทางทีมงานสวท.สุพรรณบุรี จะได้นำเอาเรื่องราวของยาแคปซูล และอาหารเสริมวิตามินบีรวมมานำเสนอให้แก่คุณผู้ฟัง ซึ่งแพรเชื่อว่าคงจะมีคุณผู้ฟังหลายท่านเลยที่มีความกังวลใจว่าแคปซูลยาเนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปเป็นจำนวนมากๆจะก่อให้เกิดอันตราย แต่ว่าเรื่องจริงแล้วในยาแคปซูลเขามีส่วนประกอบมาจากอะไร และเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมหากรับประทานเข้าไปในปริมาณมากๆ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะได้มีการเข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการ และได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของยาแคปซูล ซึ่งจะเป็นใครและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ตอนนี้เธออยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณจูน
สวัสดีค่ะคุณแพร และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ จูนค่ะ ปุญชรัตน์อิกบริรักษ์จากสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะคุณจูนคะเมื่อสักครู่นี้นะคะแพรได้เกริ่นนำไปกับคุณผู้ฟังค่ะว่าในวันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของยาแคปซูลแล้วก็อาหารเสริมวิตามินบีรวมค่ะก็อยากจะให้คุณจูนเนี่ยได้เล่าถึงประเด็นในเรื่องของยาแคปซูลก่อนดีกว่าว่ายาแคปซูลเนี่ยมีส่วนประกอบมาจากอะไรแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมหากว่าเราเนี่ยรับประทานในปริมาณที่มากๆค่ะ
ค่ะคุณแพร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่ายาแคปซูลคืออะไร
ค่ะ
ยาแคปซูลก็เป็นยารูปแบบที่มีลักษณะของยาที่ลื่นทำให้กลืนง่ายค่ะ
ค่ะ
เปลือกแคปซูลเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะทำมาจากเจลาตินน้ำ
อื
และสี
ม
โดยการแปรรูปคอลลาเจนที่มีอยู่ในผิวหนัง และกระดูกสัตว์เช่นพวกวัว หมูค่ะ
อืมคุณจูนคะแล้วเปลือกแคปซูลเนี่ยมันเหมือนกันทั้งหมดเลยไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ เปลือกแคปซูลเนี่ยนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ก็จะมีทั้งแบบเปลือกแข็งและเปลือกนิ่มค่ะ
ค่ะ อืม
แคปซูลเปลือกแข็งหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า hard gelatin capsule เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ในพวกผงยา
ค่ะ
ผงแกรนูล หรือยาเม็ดเล็กๆค่ะ
ค่ะ
ส่วนแคปซูลชนิดเปลือกนิ่ม หรือ soft gelatin capsule มักจะใช้บรรจุยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นของเหลว เช่น วิตามินกับน้ำมันต่างๆค่ะ
อืมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะแพรเชื่อว่าคงจะมีคุณผู้ฟังหลายๆท่านเลยที่เริ่มมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงต้องมียาแคปซูลด้วยอะคะคุณจูน
ค่ะ นอกจาก จะช่วยส่งยาแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกลบกลิ่นแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แคปซูลนะคะยังสามารถที่จะใช้ระบุเอกลักษณ์ของยา แยกชนิดของยาได้ค่ะ
อืม
จะสังเกตว่ายาแต่ละประเภทอะค่ะจะใช้สีของแคปซูลไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะ อ้อใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในผู้ป่วยบางรายที่เขาไม่สามารถที่จะรับประทานยาแคปซูลทางแคปซูลได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะแกะเปลือกแคปซูลและละลายยาให้ผู้ป่วยได้ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกชนิดจะสามารถแกะออกมาแล้วก็เอามาละลายน้ำรับประทานได้นะคะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับประเภทของแคปซูลค่ะ ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนที่จะแกะแบ่งเม็ดยาในแคปซูลค่ะ
อืมค่ะพอจะนึกภาพออกแล้วค่ะคุณจูนตอนนี้มาถึงคำถามสำคัญของเรากันบ้างค่ะคุณจูนว่ายาแคปซูลเนี่ยถ้าเกิดรับประทานในปริมาณมากๆเนี่ยจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือไม่คะ
ค่ะ อันนี้ไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าเปลือกแคปซูลเนี่ยค่ะทำมาจากเจลาตินและน้ำ
ค่ะ
ซึ่งสองอย่างเนี่ยค่ะไม่เป็นอันตรายแน่นอน
อืม ค่ะ
ส่วนสีที่ใช้นะคะก็คือจะใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเช่นเดียวกันค่ะ
อืมแล้วสำหรับวิธีเก็บรักษายาแคปซูลล่ะคะเราสามารถเอาไปเก็บที่ไหนยังไงได้บ้างคะคุณจูนเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าต้องแช่ตู้เย็นบางคนก็บอกว่าไม่ต้องแช่
คือยาแคปซูลเนี่ยค่ะ เนื่องจากส่วนผสมของเขาที่จะมีเจลาตินกับน้ำผสมอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ารักษาไว้ไม่ดีหรือว่าเก็บไว้ในที่ที่ร้อนชื้นนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะติดกัน
อ
ดังนั้นวิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องอะค่ะ
ืม
ก็ควรเอาเก็บไว้ในที่แห้งแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเอาเก็บในตู้เย็นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะยาแคปซูลบางชนิดเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการเก็บไว้ในตู้เย็นที่มีความชื้นสูง มักจะทำให้แคปซูลเยิ้มจนติดกันค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็ควรที่จะอ่านฉลากข้างผลิตภัณฑ์ให้ละเอียดค่ะ ว่ายาแต่ละชนิดควรเก็บรักษายังไงถึงจะดีที่สุดค่ะ
อืมค่ะทีนี้มาต่อกันในเรื่องของวิตามินรวมกันบ้างค่ะคุณจูนค่ะว่าไอ้เจ้าวิตามินบีรวมเนี่ยมีประโยชน์ในการป้องกันโรคอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อธิบายก่อนนะคะว่ากลุ่มของวิตามิน B หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าวิตามิน B รวมค่ะ จะประกอบด้วยวิตามิน B ทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
จะได้แก่ค่ะ วิตามิน B1 หรือไทอามิน B2 หรือไรโบฟลาวิน B3 ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไนอาซิน
ค่ะ
B5 ก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรดแพนโทเทนิกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก B6 B7 หรือไบโอตินค่ะ แล้วก็
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็น B12 และกรดโฟลิก ซึ่งวิตามิน B นะคะ จะช่วยในการทำงานของในส่วนของการผลิตและควบคุมพลังงานในร่างกาย และสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ประโยชน์ของพวกวิตามินบีที่คุณจูนได้กล่าวๆมาเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะคะ
วิตามิน B รวมค่ะ จะมีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ทำให้อารมณ์ดีขึ้น
อื
บรรเทาอาการวิตกกังวล
ม ค่ะ
ส่งเสริมเรื่องสุขภาพและบรรเทาอาการระคายเคืองของผิวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวิตามิน B ในแต่ละชนิดก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกัน คุณผู้ฟังก็สามารถเลือกทานให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณจูนคะมีนักวิจัยเนี่ยเขาเชื่อว่าการรับประทานอาหารเสริมวิตามิน B รวมหรือว่าวิตามิน B complex เนี่ยอาจจะช่วยป้องกันโรคบางชนิดได้อย่างผู้ป่วยที่เขาเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2เนี่ยค่ะอาจจะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไตด้วยการทานวิตามิน
ค่ะ
B1 เพราะว่าวิตามิน B1 เนี่ยเขาอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของต้อกระจกได้ด้วยเดี๋ยวขอไล่เรียงกันแบบนี้เลยดีกว่านะคุณจูนคุณผู้ฟังจะได้ทราบไปด้วยกันอย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ
B1 เนาะอันนี้ส่วน B2 เนี่ยเขาบอกว่าช่วยป้องกันโรคไมเกรนค่ะ B3 ก็ช่วยเพิ่มไขมันที่มีความหนาแน่นสูงแล้วก็ยังช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอล B6 ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจบรรเทาอาการก่อนที่สุภาพสตรีอย่างเราๆเนี่ยจะมีประจำเดือนแล้วก็อาการคลื่นไส้ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ค่ะส่วน
ค่ะ
B7 เนี่ยเกี่ยวข้องกับสุขภาพของพวกผิวผมแล้วก็เล็บที่เป็นไบโอตินใช่ไหมคุณจูน B7
ค่ะ
แล้วก็ B9 เขาก็เชื่อกันว่าสามารถป้องกันโรคมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็มะเร็งตับอ่อนได้แล้วก็สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการให้กำเนิดทารกที่มีความบกพร่องตั้งแต่กำเนิดแล้วก็สุดท้ายคุณจูนB12
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าช่วยให้ผู้สูงอายุลดอาการสับสนแล้วก็ควบคุมระดับของสารโฮโมซิสเทอีนได้ด้วยอันนี้คืออย่างที่แพรบอกไปว่ามีนักวิจัยเขาเชื่อว่าที่แพรไล่เรียงมาทั้งหมดเนี้ยมันจะช่วยป้องกันโรคตามนี้ได้อันนี้จริงเท็จยังไงบ้างคะคุณจูน
จริงๆก็อาจจะได้นะคะในแง่ของการป้องกันอย่างที่คุณแพรพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามอาหารเสริมวิตามิน B รวมไม่สามารถที่จะรักษาโรคเหล่านี้ได้
อื
คือมันมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการรับประทานวิตามิน
ม
B6 และ B12 และกรดโฟลิกเป็นเวลานาน ก็ไม่สามารถที่จะลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้นะคะ
ค่ะ
คือจูนมองว่าอาหารเสริมก็ตามชื่อเลยค่ะ เป็นอาหารเสริมค่ะไม่ใช่อาหารหลัก
อืม
หากเรายังไม่มีวินัยในการรักษาสุขภาพอะค่ะ แล้วมาอัดอาหารเสริมพวกนี้เข้าไป
ค่ะ
แล้วหวังผลในเรื่องของสุขภาพที่ดี จูนคิดว่ามันน่าจะเป็นการเสียเปล่าค่ะ
อื
ยังไงก็คือ
ม
แบบองค์รวมผสมผสานดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ดูแลทั้งสุขภาพ ของเราด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เติมวิตามินในส่วนที่คิดว่าเราน่าจะขาดไป แค่นั้นก็สุขภาพกับร่างกายก็น่าจะแข็งแรงนะคะ
อืมโอ้โฮชัดเจนเลยค่ะคุณจูนคะจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณจูนพูดมาเนี่ยก็แทบจะถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะดูแลสุขภาพพื้นฐานของเราให้ดีก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะเลือกเติมในส่วนที่ขาดอย่างพวกอาหารเสริมอย่าง B complex นี้เข้าไปวันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะต้องขอขอบคุณคุณจูนมากเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณแพรมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะการดูแลสุขภาพนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกซึ่งการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องที่จะไม่สนใจไม่ได้เลยนะคะและหากร่างกายไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลยค่ะซึ่งทั้งยาและอาหารเสริมเนี่ยก็เป็นเพียงตัวช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพของเราเท่านั้นนะคุณผู้ฟังที่ดีที่สุดเนี่ยคือเราต้องรู้จักดูแลสุขภาพของเราให้ดีก่อนซึ่งในช่วงท้ายรายการนี้นะคะแพรก็มีวิธีดูแลสุขภาพเบื้องต้นมาฝากกันค่ะซึ่งเป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันอย่างที่คุณจูนได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ฟังว่าการรักษาสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลยเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวิธีดูแลสุขภาพแบบง่ายๆต้องทำอะไรอย่างไรบ้างยิ่งในช่วงนี้ที่มีโรคระบาดอย่างโควิด -19 ยิ่งต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงมากกว่าปกติด้วย สำหรับการดูแลสุขภาพเบื้องต้นในชีวิตประจำวันให้แข็งแรงนะคุณผู้ฟัง โดยที่เราเนี่ยสามารถโบกมือลาบ๊ายบายโรคภัยต่างๆได้เลย มีวิธีง่ายๆดังนี้ค่ะ นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำเยอะๆให้ได้วันละ 8 แก้ว การสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 100% เมื่อออกไปที่สาธารณะ การล้างมือบ่อยๆ หรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์ การออกกำลังกายเป็นประจำ การทานอาหารที่มีประโยชน์และปรุงสุกด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคุณผู้ฟังก็ต้องหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดค่ะ รวมไปถึงการทานอาหารเสริมนะคะ อย่างที่คุณจูนได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ทานในส่วนที่เราขาดอย่าทานเกินจำเป็นนะคะ และสุดท้ายค่ะ การงดดื่มสุราของมึนเมาแล้วก็บุหรี่ รวมไปถึงการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำด้วย เพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ฟังสุขภาพดีก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเราแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน ทางสวท.สุพรรณบุรี FM 102.25 MHz ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงเรากลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ต้องขอตัวอำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเทให้กับเธอไม่เคยคิดอะไร โอ้ แค่อยากจะดูแลเธอเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้เธอมาสนใจ ได้ใกล้ชิดได้เป็นห่วงอยู่เสมอ แค่นี้ก็สุขใจ แล้ว ไม่ได้หวังว่าเธอจะก้มมองคนธรรมดาไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า แค่คนเดินดินคนธรรม ดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่พอจะให้เธอ เธอไม่ต้องตอบแทนอะไรฉัน แค่บอกต่อกันในสิ่งที่ต้องการ คนคนนี้ไม่เคยเกี่ยงว่าเรื่องนั้น จะยากเย็นสักเพียงไหน ไม่ได้หวังว่าเธอจะก้มมองคนธรรมดาไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่ให้เธอไปแล้ว Yeah, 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 oh, oh baby. Ha. Woo. แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้เธอ